สวัสดีค่ะพี่น้องพบรายการพระพรยามเช้าอีกครั้งนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้นะคะเราจะดูในพระธรรมกิจการบทที่ 7 ข้อ 54 ถึง 60
เมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกเดือดดาลและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟน ส่วนสเตเฟนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเขม้นดูสวรรค์เห็นพระรัศมีของพระเจ้า และเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์แล้วท่านกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าแหวกเป็นช่องและเห็นบุตรมนุษย์ทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแต่พวกเขาร้องเสียงดังและอุดหูวิ่งกรูกันเข้าไปหาสเตเฟนแล้วขับไล่ท่านออกจากกรุงและเอาหินขว้างและพวกสักขีพยานที่ปรักปรำสเตเฟนก็ฝากเสื้อผ้าของตนวางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเซาโล ขณะที่พวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนอยู่นั้นท่านร้องทูลว่าข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วย และสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ
พี่น้องคะหัวเรื่องในวันนี้นะคะสเตเฟน ยืนยันว่าพระเยซูคือพระมาสิฮาสเตเฟนยืนยันว่าพระเยซูคือพระมาสิฮาในข้อ 54 นะคะเมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเดือดดาลและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟนส่วนสเตเฟนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเขม้นดูสวรรค์เห็นพระรัศมีของพระเจ้าและเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ พระเยซูนะคะมักจะยืนอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา คำว่าในข้อ 54 ที่บอกว่าเมื่อเขาได้ยินคนเหล่านั้นเนี่ยเดือดดาลมากเพราะสเตเฟนยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระมาสิหาหรือพระบุตรของพระเจ้าหรือบุตรมนุษย์นะคะ เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่สเตเฟนแสดงว่าเขาโกรธมากเลยนะคะที่สเตเฟนพูดแบบนั้นเพราะว่าตอนที่พระเยซูถูกไต่สวนต่อหน้ามหาปุโรหิตจำได้ไหมคะที่พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นบุตรมนุษย์หรือ หมายถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระมาสิฮาหรือพระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนั่นเอง เขาทนไม่ได้เขาถือว่าพระเยซูเนี่ยหมิ่นประมาทพระเจ้าเหมือนกับที่สเตเฟนหมิ่นประมาทพระเจ้านะคะ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ในข้อ 55 ส่วนสเตเฟนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะพระธรรมกิจการหรือกิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเห็นอีกว่าการกระทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อสเตเฟนในเวลานี้นะคะ ที่เติมสเตเฟนให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านมองที่สวรรค์และเห็นพระรัศมีของพระเจ้า เห็นใครคะ เห็นพระเยซูคริสต์ทรงยืนอยู่เบื้องขวา ยืนนะคะ ไม่ใช่ประทับนั่ง ยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเยซูมักจะประทับหรือนั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา แต่ถ้ายืนเนี่ย เล็งให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์กำลังที่จะต้อนรับสเตเฟนเข้าสู่สวรรค์ ผู้นำทางศาสนาตอบสนองต่อคำกล่าวของสเตเฟน อย่าง เดือดดาลนะ เรา เดาได้เลยว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขารู้สึกบาดใจแล้วก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่สเตเฟนเนี่ย เขาไม่พอใจอย่างมาก แต่สเตเฟนมีความเข้มแข็งกล้าหาญเพราะท่านประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะ ท่านเห็นพระสิริของพระเจ้า ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยืนที่เบื้องขวาพระหัตถ์เนาะ ในข้อ 56 พี่น้องคะ ในข้อ 56 ถือว่าเป็นข้อหัวใจสำคัญในบทที่ 7 นี้เลยนะคะ ในข้อ 56 แล้วท่านกล่าวว่า นี่แน่ข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าแหวกเป็นช่องและเห็นบุตรมนุษย์ทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า นะคะ มีคำว่าบุตรมนุษย์ เราก็ทราบแล้วว่าคำนี้แหละที่พระเยซูคริสต์ถูกพิพากษาให้ตรึงตายนะ เพราะว่าพระองค์ ฐานว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นบุตรมนุษย์ที่เหมือนเป็นพระมาสีหาที่จะมาช่วยโลกให้รอด ยืนเบื้องขวาพระหัตถ์ ของพระเจ้า อันนี้ประการที่2นะคะ พระคำข้อนี้ค่ะได้รวมพระคำที่เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระมาสีหาที่ยิ่งใหญ่ถึง2ข้อนะคะ จากพระธรรมดาเนียลบทที่ 7 ข้อ 13 ถึง 14 แล้วก็สดุดี 110 ข้อ 1 นะคะ พระธรรมดาเนียลบทที่ 7 ข้อ 13 14 เนี่ย ได้เน้นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงครอบครองโลก พระองค์ไม่ใช่แค่กษัตริย์ของชาวยิวเท่านั้น แต่พระองค์เป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดนะคะ แล้วก็ในพระธรรมสดุดี 110 ข้อ 1 บันทึกว่าพระมาสีหาประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า นอกจากจะเน้นถึงฤทธิ์อำนาจ แล้วก็ตำแหน่งก็ยังเน้นถึงการยอมรับในพระเยซูคริสต์ด้วยนะคะ ซึ่ง พระธรรมข้อ 56 เนี่ยถือว่าเป็นพระธรรมที่สำคัญของบทนี้เลยนะคะพี่น้อง และในข้อที่ 57 แต่พวกเขาร้องเสียงดังและอุดหูวิ่งกรูกันเข้าไปหาสเตเฟน 58 แล้วขับไล่ท่านออกจากกรุง เอาหินขว้างและพวกสักขีพยานที่ปรักปรำสเตเฟนก็ฝากเสื้อผ้าของตนไว้ ที่เท้าของชายหนุ่ม คนหนึ่งชื่อซาโลนะคะก็พวกนี้จะเอาหินขว้างสเตเฟนเนี่ยเขาทนไม่ได้ที่สเตเฟนพูดแบบนั้นนะคะยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระมาสิฮาเขาก็วิ่งกรูเข้าใส่สเตเฟนแล้วขับท่านออกจากกรุงแล้วเอาหินขว้างท่านนะคะ คนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นชายหนุ่มที่ชื่อซาโลนะคะก็คืออาจารย์เปาโลใน ต่อมานั่นเองนะคะ ถือว่าท่านเนี่ยรับรองคนเหล่านั้นพยานเหล่านั้นที่เอาหินขว้าง ไม่พอใจเอาหินขว้างสเตเฟนท่านสเตเฟนตายนะคะการตอบสนองของสภาแซนฮิดรินเนี่ยเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงใช่ไหมคะพวกเขารู้ดีว่าสเตเฟนพูดว่า พระเยซูเป็นบุตรมนุษย์นั้นก็คือหมายถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระมาสิฮาเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดเขาถึงทนไม่ได้นะคะได้เอาหินขว้างสเตเฟนในข้อที่59ขณะที่พวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนอยู่นั้นท่านร้องทูลว่าข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วยแล้วสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจคำว่า ข้าแต่พระเยซูมีคนได้ให้ข้อสังเกตว่า เวลาที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า pattern หรือว่ารูปแบบในการที่เราอธิษฐานก็คือเราอธิษฐานต่อพระบิดา แต่ตรงนี้เนี่ยสเตเฟนบอกข้าแต่พระเยซูเป็นการอธิษฐานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าพระเยซูก็เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์ตรีเอกานุภาพนะคะที่ทรงเป็นพระบุตรขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์แล้วสเตเฟนก็คุกเข่าร้องเสียงดังว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอย่าถือโทษ <coughs> พวกเขาเพราะบาปนี้สเตเฟนทำเหมือนกับพระเยซูเลยนะคะว่าอย่าถือโทษคนที่ได้ทำความชั่วความบาปนี้กับท่านให้ท่านถึงตายนี้นะคะ เมื่อเขากล่าวอย่างนั้นก็สิ้นใจ คำว่าสิ้นใจตรงนี้ก็คือล่วงหลับไป นะคะการตายของคริสเตียนเหมือนการหลับไป นะคะในตายหลับไป ตายในฝ่ายร่างกายแต่ไม่ได้ตายในฝ่ายวิญญาณค่ะพี่น้องคะ แบบอย่างแบบเรียนตรงนี้ของสเตเฟนที่มีต่อชีวิตของเรานะคะ ในยุคสุดท้ายในยุคที่เราอยู่บางคนก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะเข้าในช่วงกลียุคแล้ว ในการที่เราได้เจอกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะเหมือนโรคโควิด -19 มาแล้วมาอีกหลายหลายเวอร์ชันเลยใช่ไหมคะหลายหลายรูปแบบ แล้วตอนนี้ก็มี เชื้ออีกแล้วที่ทำให้ในที่แพร่ในยุโรปที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยพุพองเป็นเหมือนกับรุนแรงนะคะ เราเห็นว่าจะไม่มีการหยุดยั้งเลยในเรื่องของภัยพิบัติหรือโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็จะมีเรื่องสิ่งต่างๆ ภัยพิบัติในโลกนี้ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราเห็นว่า เอ๊ะหรือพระเยซูคริสต์ใกล้เสด็จกลับมาแล้ว แล้วช่วงนั้นก็มากับอะไรคะการข่มเหงพี่น้องคะ การข่มเหงที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราเป็นสเตเฟน เราจะบอกว่ายังไงเราจะยอมโดนหินขว้างไหม ในการที่เราจะถูกข่มเหง พี่น้องคะให้เราเป็นเหมือนสเตเฟนนะคะให้เรากล้าหาญเหมือนท่านหนักแน่นเหมือนท่าน อะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ตาม ให้เรายึดมั่นความเชื่อ เพื่อเราจะได้ มีชีวิตนิรันดร์เราจะได้รับความรอดเราจะเป็นเหมือนบรรพบุรุษแห่งความเชื่อคือท่านสเตเฟนนี้นะคะในการที่จะ ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระมาสิหานะคะพี่น้อง อย่าท้อแท้อย่ายกเลิกความเชื่อให้สู้นะคะและยืนยัน เช่นนี้เหมือนกับสเตเฟนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนของสเตเฟนที่ถูกหินขว้าง เพราะเขาได้ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระมาสิฮา หรือพระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยโลกให้รอด พระเจ้าในยุคนี้เป็นยุคที่ ดูเหมือนว่าใกล้ที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคน ให้เรายึดมั่น ในแบบอย่างที่ดี อย่างสเตเฟน ขอพระองค์ทรงช่วยเรา ให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญ ที่เราจะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรามีกำลังมีความกล้าหาญ ที่จะต่อสู้กับการข่มเหงต่างๆนานาได้ ขอพระองค์เมตตาเราทุกคนให้อยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าเป็นผู้ที่รับชัยชนะเป็นผู้ที่จะยืนยันว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระมาสิฮา ขอบคุณพระเจ้ากราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน